สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเฟอร์บี้นะคะใน one hundred Baby Challenge นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแอกเนตตื่นแล้วค่ะ ส่วนเฟอร์บี้ก็ตื่นแล้วเหมือนกันนะคะ เธอก็มาเตรียมอาหารไว้ให้ลูกๆค่ะ ส่วนแอกเนตไม่รอนะคะ แอกเนตบอกขอเวฟอาหารกินก่อนแล้วกันนะคะ ผมหิวมาก อันวาก็ตื่นมาแล้วเหมือนกันค่ะ แต่แบบไม่เข้าใจเลยว่าทำไม อันวาไปไหนลูก อันวาหนูจะมาเล่นได้ไงบ้านพัง แล้วตัวเองก็ปวดอยากเข้าห้องน้ำ ก็ไม่ไปเข้านะ ไปเข้าห้องน้ำเลยลูก ส่วนตอนนี้นะคะ แฝดสามเรายังไม่ตื่นค่ะ ถ้าทางคงกว่าจะตื่นนี้อีกนานเลยนะ เดี๋ยวถ้าเฟอร์บี้เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้เฟอร์บี้ค่ะจัดการฝึกทักษะให้สามสาวนะคะ จะได้เปลี่ยนช่วงวัยไวๆค่ะ <laughs> แม่ทำกับข้าวเร็วๆหน่อยสิเนี่ยไหม้หรือยังเนี่ยควันขึ้นเลย ของขวัญไม่น่ายินดีนะคะ คืออันวาได้ของขวัญไม่น่ายินดีนะ แต่เฟอร์บี้ก็บอกว่าแต่ของขวัญชิ้นนั้นเป็นของลูกนะ ยินดีหน่อยสิ โอเค เพิ่มมารยาทให้เขานะคะ คืออันวานี่เขาก็รออาหารที่แม่ทำนะคะ ตอนนี้แพรรี่ตื่นมาแล้วนะคะ ตื่นมาก็จะไปหาพี่ชายเลยแหละ เฟอร์บี้ทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห น่าทานมาก โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆมาหยิบเป็นคนละจานเลยนะคะ แพรรี่มาก่อนเลย แพรรี่มากินก่อนเลยลูก แอกเนสอาบน้ำหรือยัง โอ้โห ใกล้เวลาจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ แอกเนสยังไม่ได้อาบน้ำเลยอะ เดี๋ยวรถโรงเรียนมารับแล้วนะลูก เด็กๆได้เวลาไปเรียนแล้วนะคะ ส่งไปเรียนเลยจ้า โอเค ตอนนี้พี่ๆออกไปเรียนแล้วนะคะ แล้วก็พอลล่าตื่นมาด้วยความหิวค่ะ เธอรู้ว่าแม่เธอทำอาหารเสร็จแล้วนะ เดินตรงไปเลยจ้า ให้เฟอร์บี้มาเปิดร้านแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์นะจ๊ะ ต้องเปิดร้านแล้วค่ะ โอเค โอ้โห ดีใจสุดๆเลยค่ะ ฉันจะได้มีรายได้ เหมือนกับแพรรี่เขายังนอนไม่เต็มที่นะ เหมือนจะงองแงนะคะ แต่ก็ไปหยิบอาหารมากินนะคะ อ้าวไม่กินเหรอลูก ทำไมล่ะ เดี๋ยววันนี้จดหมายมาส่งจดหมายอะไรเอ่ย ขอไปดูก่อนเผื่อเป็นค่าไฟ อ๋อ น่าจะค่าไฟจริงๆด้วยนะคะ โอเค บิลมาส่งแล้วนะคะ พี่เอมี่ชอบเผลอว่าค่าไฟทุกทีเลย ทั้งๆที่จริงแล้วมันเป็นค่าภาษีที่ดินซะส่วนใหญ่นะคะเนี่ย ภาษีที่ดินตั้ง ห้าพัน กว่าเหรียญนะ ค่าไฟ สองร้อย กว่าเหรียญเอง โอเค ให้เฟอร์บี้มาจ่ายเลยนะคะ เรียบร้อย โอ้ยร้องไห้ทำไมลูก เฟอร์บี้อยู่ไหน เฟอร์บี้มาดูลูกเร็ว พอลล่า ทำไมล่ะ พอลล่าไม่กินอีกแล้วหรอ พอลล่าก็ไม่กินอ่ะ มันไม่อร่อยเหรอลูก <laughs> พอลล่าทำไมอ่ะ มันเผ็ดหรอหรือว่ายังไง พอลล่าสงสัยแบบไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราหาอย่างอื่นให้พอลล่ากินดีกว่านะ หรือยังไงหรือเขาหยิบไปแล้วอ่ะ หยิบไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยเฟอร์บี้เขาเล่นกับแพรรี่ค่ะ คือแพรรี่อารมณ์ไม่ดีนะ เฟอร์บี้เลยเล่นด้วย ว้าว บินบินเลยลูก บินบิน โอ้โห แพรรี่ happy มาก โอ้โห ส่วนพอลล่าก็แบบกินแบบไม่สนใจอะไรนะคะ โอ้ กินแป๊บเดียวจะหมดแล้ว พอลล่ากินเก่งมากเลยลูก โอ้ อย่าเล่นสิ ถ้าอิ่มแล้วก็ไปเก็บนะ อย่าเล่น ตอนนี้พิชชี่ยังไม่ตื่นเลยนะคะ พิชชี่ยังหลับอยู่เลยอะ โอ้โห ตอนนี้ทุกอย่าง <laughs> เริ่มเหลืองแล้วนะคะ พิชชี่ ตอนนี้นะคะ แพรรี่เดินมานอนแล้วค่ะ ส่วนให้เฟอร์บี้พาพิชชี่ไปอาบน้ำนะคะ อุ้ยตายแล้ว พอลล่าก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ กลิ่นตัวเริ่มออกเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังเล่นต่อบล็อกอยู่นะคะ แล้วแม่เธอก็กำลังอาบน้ำให้พิชชี่อยู่ เดี๋ยวรอพิชชี่อาบเสร็จนะคะ ก็อาบพอลล่าต่อเลยจ้า พิชชี่อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฟอร์บี้ก็คงอาบน้ำให้พอลล่าต่อค่ะ ส่วนพิชชี่ก็เดินมาหยิบอาหารทานเองเหมือนเดิมค่ะ ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง เบต้ามาช่วยดูร้านเหรอลูก เบต้ามาหาเรื่องกับลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย ใครมาวาดรูปในนี้น่าจะเป็นบิลลี่เบคนะคะ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปขาย คือมีลูกค้ามาสนใจอัญมณีเหมือนกันนะคะ คือพอขายได้เหมือนกันนะ เฟอร์บี้เขาไม่ได้สร้างผลงานมาขายเลยอะ พี่เอมี่ก็ขายคริสตัล เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คนนั้นไปไหน <laughs> เฮ้ย คุณไปทำอะไรในนั้นน่ะ ออกมา <laughs> โอ้ย ไปทำอะไรอ่ะ ไปแอบทำไมอ่ะ เออ ลุง เอารูปเพิ่มหน่อย โอเค รู้สึกว่าจะมีคนซื้อไปเหมือนกันนะคะเนี่ย คือตอนแรกพี่เอมี่เติมให้หมดแล้วนะ แต่ตอนนี้มันว่างแล้ว แปลว่าก็ขายได้นะคะ อ้าวเดี๋ยวก่อน แพรรี่เขาตื่นแล้วเหรอ แต่แบบเขาง่วงมากเลยนะ อยากอาบน้ำแน่เลย โอเค งั้นให้เฟอร์บี้พาไปอาบเลย ขอดูทักษะของพอลล่าหน่อยค่ะ การสื่อสารนะคะ ยังไม่พ้น โอ้โห การคิดนี่ มาเล่นนี้เลยลูก อ๋อ ยังไม่ได้นะ เออ ทำไงดี อ๋อ เลิกเล่นแฟลชกัน อ๋อ รู้แล้ว ซื้อแท็บเล็ต เรายังไม่ได้ซื้อแท็บเล็ตให้เด็กๆเลย เรียบร้อยค่ะ ซื้อแท็บเล็ตมาแล้ว สาม อันนะคะ สำหรับเด็กค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้พอลล่ากับพิชชี่ค่ะ เขาเล่นเกมต่อบล็อกกันค่ะ เพื่อพัฒนาความคิด เล่นกันสองพี่น้องนะคะ นั่งเล่นเป็นเพื่อนกันค่ะ เปตองกลับมาแล้วจ้า ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ จริงๆอันวากับแอกเนสเนี่ยสามารถเปลี่ยนช่วงวัยได้แล้วนะ ส่วนเปตองเนี่ยพี่เอมี่ขอดูก่อนเขาสามารถจบการศึกษาได้หรือยังเอ่ย ยังไม่ได้ค่ะ <laughs> โอ้ยต้องรออีกแล้วค่ะ ให้เปตองกินเสร็จแล้ว ไปอ่านหนังสือเตรียมสอบเลยลูกไป คือตอนนี้ตอนแรกว่าจะให้เฟอร์บี้ฝึกกระโถนให้กับแพรรี่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าแพรรี่เธอจะง่วงสุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นให้แพรรี่ไปนอนนะ คือเฟอร์บี้เองจะได้ไปจัดการตัวเองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้ทำเค้กให้แฝดค่ะ ให้แฝดผู้ชายอะนะ <laughs> แพรรี่โกรธอะไรอะให้มานอนอะก็คือโกรธเพราะง่วง นอนไปเถอะลูกอย่าโกรธเลย แม่ไม่มาเล่านิทานให้ฟังเลยอะโอ้ย ส่วนตอนนี้นะคะพอลล่ากับพิชชี่ยังไงเอ่ย ขอดูทักษะหน่อยนะ ยังไม่พ้นอันดับหนึ่งกันเลยอะโอ้โหงั้นฝึกกันไปก่อนนะวิแต่พิชชี่ท่าทางจะง่วงมากแล้วอะส่วนพอลล่าเธอหิวนะ โอเคให้เธอเล่นไปก่อน เดี๋ยวพิชชี่อดควรเขาปวดเขี้ยวซี่ใหม่ค่ะ เขี้ยวมนุษย์หมาป่าจิ๋วพิชชี่ลงโกรธนะคะ เพราะว่ามีเขี้ยวงอกขึ้นมานะคะ โอ้ยตายละ ให้เขาไปนอนดีไหมอะ แต่ว่าแบบการคิดอีกนิดเดียวก็จะระดับสองแล้วนะ แต่พอลล่านี่ช้ามากเลยนะลูก <laughs> โอ้ยเอาไงดี เดี๋ยวรอให้เขาระดับสองก่อนแล้วกัน แล้วค่อยให้เขาไปนอนดีไหมคะ รอให้ง่วงสุดๆก่อน พอลล่าก็เหมือนกันนะ คือตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาทำเค้กแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้อันวากับเอ็กเนสเป่าเทียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาเข้ามาได้ไงอะ เราไม่ได้ล็อกเหรอ คุยกับคนแปลกหน้ากันแบบ ไม่กลัวเลยอ่ะลูก โอ้ย ก็คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนี่คะ แปลว่าไว้ใจได้ หนูก็คุยสิ ตอนนี้เค้กเสร็จแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้มาเพิ่มเทียนไว้ก่อนดีกว่าค่ะ กันไว้ก่อนนะ พอดีตอนนี้พิชชี่นะคะ ทักษะความคิดเขาระดับสองแล้วนะคะ จะให้เขาพอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร้องอาละวาดนะคะ ให้เขาไปนอนค่ะ พิชชี่พอแล้วลูกไปนอนเลย ให้พอลล่าไปนอนด้วยแล้วกันนะ พอก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาเป่าเค้ก เดี๋ยวเราจะให้แอกเนสมาเป่าเทียนก่อนนะคะ เป่าเลย โอเค Happy birthday to you นะจ๊ะ แหวเปลี่ยนช่วงวัยแล้วค่ะ แอกเนสเราสุ่มอุปนิสัยให้เขาเพิ่มค่ะ เอากินมังสวิรัติค่ะ แล้วปณิธานนะคะ ไหนๆก็เป็นมังสวิรัติแล้วใช่ไหม งั้นให้เขาเป็นผู้ริเริ่มโลกสีเขียวเลยแล้วกัน <laughs> โอเค เรียบร้อย โอเค อันวาเป่าเทียนเลยลูก อันวาเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะ อัจฉริยะนะคะ แล้วก็อุปนิสัยอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นคนขี้เล่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะให้เขาเป็นคนที่มี เอ่อ เป็นตลกดีมะ เดี๋ยวนะ ขี้เล่น หัวโจกจอมป่วนเหรอ <laughs> เอ้ยไม่เอา คือจริงๆเขาเป็นอัจฉริยะนะ เป็นขี้เล่นเขาน่าจะเป็นนักวิชาการหรือเปล่า เออ นี่ไง นักวิชาการ โอเค เรียบร้อยจ้า ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็เอ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับอันวากับแอกเนสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เขาทำการบ้านเลยค่ะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปเรียนมัธยมแล้วนะ ตอนแรกว่าจะให้เฟอร์บี้ปิดร้านค่ะ พอดีเจอกับ พ่อแวมไพร์รูปหล่อนะคะ เลยให้เขาทักทายกันหน่อยค่ะ พี่เอมี่ก็ให้เฟอร์บี้นะคะ จีบคาเล็บทันทีเลยค่ะ เพราะแวมไพร์รูปหล่อนะคะ ประจำเมืองซิมของเรานะคะ จีบไปจีบมาค่ะ เราก็โบบากันที่บ้านต้นไม้เรียบร้อยค่ะ และเฟอร์บี้ก็ท้องค่ะ เย้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเธอจะต้องไปบอกคาเล็บก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เที่ยงคืนครึ่งแล้วค่ะ ให้เฟอร์บี้มาปิด arena เลยจ้ะ ปิดเลยค่ะ โอเค วันนี้ได้ แปดพันเก้าร้อย กว่าเหรียญนะคะ พร้อมลูกอีกหนึ่งคนค่ะ <laughs> ก็ลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชาย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ตะกี้เธอแพ้ท้องเลยเหรอ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาใกล้จะตีสี่แล้วค่ะ เป้ตองตื่นมาทำการบ้านจ้า เธอยังไม่ได้ทำการบ้านเลยเหรอ แล้วมาทำในห้องน้องด้วยนะ โอเค แฝดสามตื่นมาพร้อมกันเลยนะคะ ไปกินข้าวกันเลยจ้า พิชชี่ตอนนี้เธอตัวเขียวแล้วนะ คือพี่เอมี่เอาอาหารมาวางให้เขาตรงนี้ค่ะ เพื่อเขาจะได้หยิบกินกันนะคะ โอ้ยเดินมาดอกเด็กดอกเด็กน่ารักกันเลย อุ้ยแต่แล้วเดี๋ยวก่อนอาหารมันเสียแล้วนี่นะ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนกินไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของเน่าเสียแล้ว เดี๋ยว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  ต้องไม่ให้เขากินค่ะ หยิบทิ้งก่อนค่ะ แล้วทำยังไงล่ะคราวนี้โธ่ เปตองยังทำการบ้านอยู่เลยอ่ะ อ่ะ เฟอร์บี้ตื่นมาเลยจ้ะ คือแบบ โอ้โห ต้องให้เฟอร์บี้จัดการทีละคนเลยนะคะ ไปคนแรกก่อน แบบจับปูใส่กระด้งเลยอะ ลูกเธอหิวจัดเลย โอเค ต่อไปพอลล่าเลยจ้า คือลูกชายก็ชวนคุยนะคะ โอเค พิชชี่คนสุดท้าย แอกเนสบอกแม่ไม่หลบเหรอครับ อื้อหือ เธอนี่น่าจัดการ โอเค เฟอร์บี้ พี่อยากไปเข้าห้องน้ำเองจังเลยอ่ะ จริงๆพี่เข้าห้องน้ำเองเป็นแล้วนะ เอาพอลล่าลงก่อนเหรอคะ โอเค ต่อไปก็ปล่อยแพรรี่นะคะ แม่อย่าลืมเอาหนูลงด้วยนะคะ เป้ต้องอย่ามัวแต่กอดน้องนะลูก ใกล้เวลาไปเรียนแล้วนะจ๊ะ ไปอาบน้ำได้แล้ว พิชชี่กำลังจะเดินไปหาเฟอร์บี้เพื่ออาบน้ำนะคะ ส่วนแพรรี่เขาจะเดินไปเล่นค่ะ แอกเนสหนูมาเต้นอะไรตรงนี้ลูก เดี๋ยวได้เวลาไปเรียนแล้ว ไปเรียน พี่เอมี่ให้แพรรี่มาเล่นแท็บเล็ตดีกว่านะคะ คือพอลล่าก็ เหลือการคิดอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะระดับสองแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เขาเล่นแท็บเล็ตค่ะ แล้วจะไปไหนอะลูก อ๋อ ต้องยืนเล่น หนูขอยืนเล่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้แพมเพิร์สมันเริ่มตุงแล้วค่ะ <laughs> โอเค พิชชี่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เขาขับถ่ายต่อเลยค่ะ แล้วก็ให้เฟอร์บี้อาบน้ำให้กับพอลล่านะ แฮร์รี่นะคะ การคิดนะคะ ขึ้นมาระดับสองแล้วค่ะ เย้ มีการใช้กระโถนนะคะ ที่ยังอยู่ระดับหนึ่งอยู่เลยอะ่ะ โอ้โห แล้วเธอก็เริ่มเหี่ยวมาอีกแล้วว่ะ โอ้ แม่เธอก็ไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าเฟอร์บี้อาบน้ำให้พอลล่าเสร็จนะคะ พี่เอมี่ต้องให้เฟอร์บี้ไปจัดการตัวเองก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้นะคะ ให้สามสาวนะคะ มานั่ง โอ้ย คาเล็บอยากมา สามสาวมานั่งใช้ความคิดกันนะคะ ตอนนี้แพรรี่เป็นยังไงบ้าง แพรรี่นะคะ ความคิดก็คือระดับสองแล้วค่ะ ตอนนี้ไปที่การสื่อสาร เออ แพรรี่กับ อุ้ยไฟไหม้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ไฟไหม้ที่ไหน เดี๋ยวคือตรงไหนล่ะ นี่ไง เดี๋ยวก่อน อ๋อ เฟอร์บี้ เมื่อกี้เธอ เฟอร์บี้มาดับไฟก่อน โอ้โห เธอฉี่ยังไงให้ไฟลุก โอ้โห เฟอร์บี้ โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วแล้วก็ลืมเปิดร้านอีกแล้วค่ะ ตอนนี้จะบ่ายแล้วก็ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะร้าน แฮร์รี่ปวดเขี้ยวอีกแล้วว่า อารมณ์เสีย คือตอนนี้เขาคุยกับ คุยกับพิชชี่อยู่นะคะ ตามภาษามนุษย์หมาป่าค่ะ เฟอร์บี้กินข้าวเสร็จแล้วมาอาบน้ำให้ลูกสาวต่อเลยจ้า อาบน้ำให้แพรรี่นะ พิชชี่พี่เอมี่ให้เธอไปนอนแล้วนะคะ เพราะพลังงานเขาเริ่มหมดแล้วค่ะ พอลล่าก็เล่นรถตุ๊กๆไปเลยนะคะ พอลล่ายังไม่ง่วงค่ะ ยังพอมีแรงอยู่นะ เล่นรถตุ๊กๆไปก่อนเลยจ้า โอเคเลื่อนระดับแล้วค่ะ จินตนาการของพอลล่านะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เฟอร์บี้ทำอาหารเตรียมไว้ให้ลูกๆค่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย มาได้ไงเนี่ย คาเล็บนะคะ บอกว่ารู้สึกรักเฟอร์บี้มากค่ะ จนอยากจะขอเฟอร์บี้แต่งงานนะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะจ๊ะคาเล็บ เสียใจด้วยนะจ๊ะ ฉันไม่มีทางแต่งงานกับเธอหรอก ฉันจะทำอาหารให้ลูกแล้ว ออกไปเถอะเกะกะจ้า เด็กๆกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็อันวานี่แบบ หนูไปเล่นอะไรมาล่ะลูก โอเค รีบให้อันวามาอาบน้ำหน่อยเลย อ้าวทำไม คือตอนแรกพี่เอมี่จะให้เขาอาบในนี้นะ ปรากฏว่าอยากแช่น้ำจ้า โอเค ตามใจเขาค่ะ เดี๋ยวไปตองทำไมไม่ไปอาบน้ำ ลูกเฟอร์บี้แต่ละคนนะ เลิกเล่น อันนี้ของน้องหรือเปล่าเนี่ย ป่วนเว็บบอร์ดอยู่ โอเค เขาเดินไปอาบน้ำแล้วค่ะ ตอนนี้พอลล่าหิวมากเลยนะคะ แล้วก็ง่วงมากด้วยค่ะ แต่ว่าให้เธอมาหาอะไรกินก่อนนะ แล้วค่อยไปนอนนะ โอ้โห คาเล็บ คาเล็บน่ารักมากเลย <laughs> โอเค ปล่อยเขาไปนะ อันวาเล่นอะไรอ่ะ อันวาเล่นจรวดนะคะ เล่นในบ้านแล้วมันจะบินไปไหนล่ะลูกเอ้ย แอกเนสทำการบ้านนะคะ แต่มาทำในห้องเปตองเฉยเลยอะ ส่วนเปตองก็เข้ามาทำในห้องแอกเนสแทนค่ะ อะไรกันคู่นี้ ปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะ ตั้งใจทำนะลูก จะได้สอบผ่านสักที คืออันวาเขารู้สึกวิตกกังวลมากจนทำการบ้านไม่ได้ค่ะ พี่เอมี่เลยให้เขามาออกกำลังกายซะหน่อยนะคะ ไม่รู้วิตกกังวลเรื่องอะไรนะ เรื่องเรียนมั้ง ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ เด็กๆตื่นมากันค่ะ แล้วพอลล่าโวยวายอะไรอะลูก อ๋อเธอง่วง เธอง่วงแล้วทำไมเธอไม่นอน หรือว่าโดนพี่ๆปลุก แล้วแพรรี่ล่ะ แพรรี่หิวนะคะ โอเค เดินกินข้าวเลยลูก ส่วนพิชชี่ก็ไปกินแล้วค่ะ แพรรี่กับพิชชี่นะคะ มานั่งทานอาหารที่โซฟากันค่ะ แพรรี่อิ่มแล้วเหรอลูก น่าจะอิ่มแล้วนะ พิชชี่มองตาม โอ้โห มองอย่างแบบ <laughs> สายตาน่ากลัวมากเลยอะ ตอนนี้คือให้เฟอร์บี้นะคะ ฝึกขับถ่ายให้กับแพรรี่ค่ะ เพราะว่าแพรรี่ยังเข้าห้องน้ำเองไม่ได้เลยนะคะ เฟอร์บี้ก็เลยต้องมายืนเฝ้าค่ะ ส่วนพิชชี่ก็มาฝึกความคิดด้วยการต่อบล็อกค่ะ โอเค แพรรี่การใช้กระโถนได้ระดับสองแล้วค่ะ โอเค จะได้ไม่ต้องมีใครเฝ้าแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่เธอก็ไม่ฝึกให้จบนะเหลืออีกนิดเดียวเอง พี่เอมี่เลยให้เปตองมาฝึกต่อ เปตองเองก็ง่วงแล้วอะเดี๋ยวต้องให้เขาไปนอนแล้วแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ยังต้องไปเรียนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอมี่พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอมี่ด้วยค่ะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ